นี่น้องวาญาติฉันเองค่ะ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะให้ผมบริหารบริษัทเต็มตัวสักทีละครับ อดทนอีกไม่นาน เดี๋ยวยายพิการนั่นน่ะก็ยกทุกอย่างให้พี่แล้ว
ฉันจะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้กับคุณตามสัญญาค่ะ
ปล่อย แกยกบริษัทให้ฉัน แกก็หมดประโยชน์แล้ว
สวัสดีค่ะพี่หมู สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีจ้ะ
ดีจ้ะ
นี่ใครเหรอลูกหมู
นี่น้องวาญาติฉันเองค่ะ วา นี่แม่จุ๋มแม่น้องพี่เอง ส่วนอีกคน พี่ปีเตอร์ สามีพี่เอง พี่เคยเล่าให้ฟังว่าเขาชอบช่วยเหลือคนไง ทำความรู้จักกันไว้นะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เมตตาคนอย่างหนู
หืม ขอบคุณอะไรกัน เราเป็นญาติกันก็ต้องช่วยเหลือกันไว้สิ
ก็พี่หมูทั้งให้งาน แถมยังให้ที่อยู่กับวาอีก วาไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยค่ะ
หืม ลูกหมู น้องเขาจะมาอยู่กับเราด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ว่าเขาไม่มีที่ไปนี่ แม่จุ๋มคะ
ค่ะคุณลูกหมู
เดี๋ยวหนูฝากเตรียมห้องให้วาหน่อยนะคะ
ได้ค่ะคุณลูกหมู
แล้วถ้าเขาขาดเหลืออะไร ฝากแม่จุ๋มดูแลเขาหน่อยนะคะ เออ คุณ น้องเขาจะไปทำงานที่บริษัทของเราด้วยนะ ยังไงฉันฝากคุณสอนงานน้องเขาด้วยนะคะ
ได้สิคุณ ญาติคุณก็เหมือนญาติผมนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะพี่ปีเตอร์ ของว่างค่ะพี่ปีเตอร์
ขอบใจจ้ะ
คุณลูกหมูคะน้ำได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่จุ๋ม
คุณลูกหมูจะเอาอะไรเพิ่มเรียกแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เออคุณ
คะ
ทำไมคุณดูเอกสารนานจังเลยอ่ะ ผมว่าเรารีบๆทำงานแล้วก็ไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ
แป๊บหนึ่งนะคะ ฉันไม่ได้เข้าไปดูบริษัทด้วยตัวเอง ก็ต้องละเอียดนิดนึง
ทำไมคุณต้องตรวจให้ละเอียดด้วยล่ะ นี่คุณไม่ไว้ใจผมเหรอ
ไม่ใช่นะปีเตอร์ ฉันไว้ใจคุณค่ะ ถึงฉันจะนั่งรถเข็น แต่ฉันก็ยังบริหารบริษัทต่อได้ ก็เพราะว่ามีสามีดีๆแบบคุณนี่ไงคะ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะให้ผมบริหารบริษัทเต็มตัวสักทีล่ะครับ ผมอยู่แบบนี้ผมอึดอัดนะ จะสั่งใครเต็มที่ก็ไม่ได้
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันตั้งใจจะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้คุณอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ฉันอยากให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดก่อนนะคะ โอเคไหมคะ
ก็ได้ครับ งั้นคุณก็รีบๆเซ็นเอกสารพวกนี้ผมก่อนก็แล้วกัน ผมจะได้ส่งไปให้ฝ่ายอื่นต่อ
ค่ะ
ว้า รอนานไหม พี่น่ะคิดถึงหนูมากเลยนะ
คิดถึงว่าเราไปกอดพี่ลูกหมูทำไม
โธ่ว่า ก็นั่นน่ะมันตู้ธนาคารส่วนตัวของพี่เลยนะ ถ้าพี่ไม่กอดไม่ดูแล แล้วพี่จะหลอกเอาเงินมาให้หนูได้ยังไง
พี่ก็หลอกมาได้แค่หลักหมื่นหลักแสน แต่ให้หนูเป็นเมียน้อยเนี่ยนะ ไม่เห็นจะคุ้มตรงไหนเลย โพสต์รูปคู่ลงก็ไม่ได้ นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อึดอัดใช่ไหมะ
อย่าห่วงเลยนะวา อดทนอีกไม่นาน เดี๋ยวยายพิการนั่นน่ะก็ยกทุกอย่างให้พี่แล้ว
ถ้าถึงตอนนั้น พี่จะอยากกับพี่หมูใช่ไหม
แน่นอน พี่เบื่อมันเต็มทนแล้ว ถ้าพี่ได้ทุกอย่างมาจากมันเมื่อไหร่นะ พี่จะถีบหัวส่งมันเลย ทีนี้เราสองคนก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไง
งั้นวาจะอดทนรอจนกว่าจะถึงวันนั้นนะคะพี่ปีเตอร์
สุขสันต์วันครบรอบวันแต่งงานของเรานะ ลูกหมู นี่ของขวัญจากผม
ขอบคุณนะคะ
ลองเปิดดูสิ เป็นไง คุณชอบไหม
ชอบสิคะ สวยมากเลยค่ะคุณ ฉันก็มีของขวัญให้คุณด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฉันจะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้กับคุณตามสัญญาค่ะ
จริงเหรอคุณ
จริงสิคะคุณปีเตอร์รีบรับไว้สิคะจะได้ไปฉลองกันต่อ
อืมเซ็นสิ งั้นเราไปฉลองกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านประธาน
ไม่ต้องหรอก อยู่บ้านนี่แหละ ดีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราสั่งอะไรกันมากินดีไหมคะ
แต่ผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอ่ะ ขอตัวไปพักก่อนนะ
เออปีเตอร์ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ปล่อย
คุณปีเตอร์ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
โอ้ยจะอะไรกันนักกันหนา ช่วยเข็นรถไปไหนมาไหนแค่นี้ไม่พออีกเหรอ ทำตัวเป็นภาระน่ารำคาญ
คุณเป็นอะไรของคุณคุณปีเตอร์ทำไมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้
หุบปาก แกยกบริษัทให้ฉัน แกก็หมดประโยชน์แล้ว จากนี้ฉันก็จะได้อยู่กับคนที่ฉันรักอย่างมีความสุขสักที
คนรัก คุณหมายความว่ายังไงคะ ฉันไม่ใช่คนรักของคุณเหรอ
ใช่ เพราะว่าคนรักของพี่ปีเตอร์ คือวาไง
ว้า นี่ เธอเป็นชู้กับสามีพี่เหรอ
ก็เออสิ เมียที่ทั้งพิการทั้งโง่ เขาจะเก็บไว้ให้ชีวิตเขาตกต่ำทำไม
คุณลูกหมูเขาอุตส่าห์ช่วยเหลือตอนที่เธอเดือดร้อนนี่คือการตอบแทนของเธอเหรอ
ก็อยากโง่เองทำไมล่ะ ช่วยไม่ได้ ยิ้มอะไรของแก โดนทิ้งจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ที่ฉันยิ้มเนี่ย เพราะคนที่โง่ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นพวกเธอต่างหาก
หมายความว่ายังไง ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเธอยกบริษัทให้ฉันแล้ว
ก็ลองเปิดเอกสารแล้วอ่านรายละเอียดก่อนสิคะ
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ มาหาฉันถึงที่นี่เลย มีอะไรหรือเปล่าคุณนุก
พอดีผมเอาของมาให้คุณปีเตอร์นะครับ
ปีเตอร์ เขาไม่ได้อยู่ที่บริษัทเหรอ
เออไม่ได้อยู่นะครับ ช่วงหลังๆนี้เห็นคุณปีเตอร์กับคุณวาออกไปข้างนอกด้วยกันบ่อย
แล้วของที่มาส่งคืออะไรเหรอคะ
ๆ ก็เช็คเงินสด200,000แล้วก็เอกสารเดินบัญชีนิดหน่อยนะครับ
ฮะ200,000ฉันยังไม่เคยสั่งเบิกเลยนะคะ
เออแต่ในเอกสารนี้บอกว่าท่านประธานเป็นคนขอเบิกเองนะครับ คุณปีเตอร์ยื่นให้ผมทุกครั้งเลย
คุณลูกหมูคะแม่ว่าแม่เริ่มปะติดปะต่อเรื่องได้แล้วค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะแม่จุ๋ม
คือแม่เห็นวากับคุณปีเตอร์เขา
ว้า ว้า ว้าพี่มาแล้ว เปิดประตูให้พี่หน่อย
คุณปีเตอร์
จริงเหรอคะ
จริงค่ะคุณลูกหมู แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ คนแบบนี้ต้องเจอแผนซ้อนแผนซะให้เข็ด
พี่ปีเตอร์
เอกสารยอมรับสารภาพผิด ว่าพวกเธอสองคนร่วมกันยักยอกเงินในบริษัท
เอามานี่นะ แกล้อพวกฉันเล่นใช่ไหม
ฉันไม่ได้ล้อเล่น ฉันรู้ความจริงตั้งนานแล้ว ถ้าไม่ได้แม่จุ๋มช่วยฉันไว้ ชีวิตฉันคงแย่ไปมากกว่านี้
พี่ปีเตอร์ทำอะไรสักอย่างสิ
แม่จุ๋มคะ เชิญคุณตำรวจเข้ามาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะคุณลูกหมู
ตำรวจ เพราะพี่คนเดียวเลยฉันเอกสารไม่ดูตาม้าตาเรือ
นี่จะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไง เธอเป็นคนวางแผนเองทั้งหมดนะ
ความมีเมตตา มันใช้กับคนจิตใจต่ำๆแบบนี้ไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้าย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที